ผมว่าวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงเลือดมันจะเยอะ แต่ว่ามันวิ่งช้านะครับ อันนี้คือ phase ที่1นะครับ phase ที่1มันจะยิงลูกกระสุนออกมาแบบนี้นะครับ มันจะจิ้ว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 อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนเป็น phase ที่2แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นหนวดปลาหมึก นี่ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ พยายามอย่าโดนสัตว์ด้วยนะครับ ไม่ใช่อย่าโดนแค่หนวดปลาหมึกนะครับ คือถ้าเปลี่ยนตัวได้ก็เปลี่ยนตัวเลยครับ ไอตัวนี้มันมีหัวใจหลอดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะซวย อันนี้เป็น phase ที่3แล้วนะครับ คือมันจะมาผสมผสมกันนะครับ มันจะมีทั้งไอ้จิ้วจิ้วนั่นแล้วก็เป็นมีหนวดปลาหมึกด้วยนะครับตัวถ้าเรารอด phase นี้ไปนะครับ มันน่าจะเหนื่อยนะครับ มันน่าจะเหนื่อยแล้วเราน่าจะจับมันได้แล้ว คือตอนนี้มันเดินช้าอยู่นะครับ คือเราสามารถแบบว่าเข้าไปจับมันได้แล้วนะครับ พยายามจับมันให้ไวที่สุดก็ดีนะครับ ถ้ามันยิ่งไปไกลนะครับ เราจะยิ่งจับมันยากนะครับเซเบรัสอาจจะวิ่งช้าหน่อย แต่วิ่งถึงแน่ครับเฮ้ย ถึงแล้ว โอเค เรียบร้อยนะครับ จับได้แล้วครับ ซิกแซกเพื่อลดความเร็วครับซิกแซกเพื่อลดความเร็วโอ้เดี๋ยวพวกนี้มันวิ่งเร็วกว่าเราหมดทุกตัวเลยครับ พอมันวิ่งเร็วกว่าเราแบบนี้มันจะได้แซงเราไปครับ มันจะไม่ต้องมีตัวอะไรมาชนเรา น่าจะไม่มีอะไรทำอะไรเราได้ เพราะเรามีไอ้ฝูงนี้อยู่นะครับ เคล็ดลับเคล็ดลับเลี้ยงไว้แล้วได้ดีนะครับไอ้วัวฝูงนี้ แต่น่าจะได้ biome นี้แหละ เออ นี่ไงได้แล้วคาทูรูนะครับ ผมว่าวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงเลือดมันจะเยอะ แต่ว่ามันวิ่งช้านะครับ บวกกับการทำลายสิ่งกีดขวางไม่ได้ช่วยให้เราไปถึง 5,000 เมตรได้ง่ายกว่าการที่กินสัตว์นะครับ นั่นแหละก็เลยคิดว่าไม่เหมาะกับการเอามาวิ่งเท่าไหร่นะครับ